เริ่มต้น ที่เราเริ่มมาต่อสู้เรื่องนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องตรึงเอาไว้ครับเป้าหมาย เป้าหมายก็คืออะไรครับคืองานที่เราจะต้องทำนั่นเอง คือถ้ามันไม่มีงานที่เราจะต้องทำถ้าไม่มีเป้าหมายที่จะต้องทำเนี่ยนะครับเราก็ไม่ต้องมาต่อสู้เราก็ไม่ต้องมาทำอะไรและเราก็ไม่ต้องมาชุมนุม เป้าหมายจะพูดง่ายๆภาษาพวกเราพูดคุยกันก็คืองานเข้าไง อ้าวงานเข้าอีกแล้ว งานเข้านั้นคืออะไรครับคือประเทศไทยกำลังจะสูญเสียดินแดนแผ่นดินเขตราชอาณาจักรไทยตลอดแนวไทยกัมพูชาให้กับกัมพูชา จึงเกิดเป้าหมายของการต่อสู้ขึ้นมาเพื่อพิทักษ์รักษาแผ่นดินเห็นไหมครับ กรอบของเรามันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ท่ามกลางการต่อสู้เพื่อแผ่นดินนี้ ปรากฏว่าเกิดพี่น้องคนไทยเจ็ดคนถูกจับและมีคุณวีระ คุณราตรีติดคุกอยู่ในเรือนจำปรีซอตอนนี้แปดปีหกปีที่ว่ามา คุณวีระคุณราตรีจึงเป็นส่วนหนึ่ง ท่ามกลางการต่อสู้เพื่อแผ่นดินไทยนี่แหละครับจึงเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องช่วยเหลือ แต่ตัวหลักของการต่อสู้ของเรานั่นนะคือเป้าหมายคือแผ่นดิน ด้วยเหตุที่เป้าหมายเป็นเช่นนี้นี่นะครับ เราทำเองไม่ได้ใช่ไหมครับ อำนาจของเราไม่มีไม่ครบใช่ไหมครับอำนาจของประชาชน หน้าที่ของเราก็ไม่มีครบถ้วน ที่จะทำเรื่องนี้ได้ ด้วยเหตุที่อำนาจหน้าที่ของประชาชนไม่ครบนี่แหละไม่สามารถทำเองได้ มันเป็นอำนาจของรัฐบาล เพราะอะไรครับเพราะรัฐบาลมีบุคลากรยี่สิบกระทรวง มีทหารบกทหารเรือทหารอากาศมีสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีข้าราชการสามล้านคน มีบุคลากร เมื่อมีบุคลากรมีเครื่องไม้เครื่องมือ เอฟ สิบหก เอ็ม เจ็ดสิบเก้า มีรถเกราะรถถังเรือรบเรือปืนไฟ แล้วรัฐบาลก็มีงบประมาณ ปีละประมาณสองล้านล้านบาทซึ่งมีจำนวนมาก ในขณะเดียวกันรัฐบาลก็มีเครื่องมือที่ชื่อว่ากฎหมายมีรัฐธรรมนูญมีกฎหมายอีกไม่รู้กี่พันฉบับทั้งประเทศไทย รวมอยู่ในนั้นเรียกว่ารัฐบาลมีเครื่องไม้เครื่องมือครบถ้วน จึงเป็นอำนาจหน้าที่ที่รัฐบาลจะต้องทำเห็นไหมครับ เป้าหมายนั่นคือเพื่อแผ่นดินท่านเห็นไหมครับรัฐบาลจะต้องทำเราในฐานะประชาชนไทยมันทำอะไรไม่ได้นอกจากกดดันหรือบีบคั้นหรือเร่งรัดหรือผลักดันหรือสนับสนุนนโยบายต่างๆให้รัฐบาลเป็นผู้ทำงานจึงเข้าไงครับ พองานเข้านี้เราจึงกำหนดเป้าหมายอย่างไงครับว่าเป็นเพื่อแผ่นดิน เพื่อราชอาณาจักรไทยเพื่ออธิปไตย เป้าหมายนี้เราจึงมุ่งเข้าสู่ ว่าให้รัฐบาลเป็นผู้ทำ ปรากฏเป็นยังไงครับรัฐบาลไม่ทำ เห็นไหมครับเป้าหมายเมื่อถ้ารัฐบาลทำเราก็จบครับเราก็กลับบ้านสรุปแล้วถ้ารัฐบาลทำบรรลุเป้าหมายเราสนับสนุนรัฐบาลทำทำไปเรียบร้อยครบถ้วนผลักดันเขมรออก เอ็ม โอ ยู เลิกไปนะครับประเทศไทยรักษาแผ่นดินได้ตลอดแนวทุกอย่างครบถ้วนแล้วเราเราก็กลับบ้านเป็นผู้สนับสนุนตัวเองเองเป็นผู้ปรบมือเป็นผู้ปรบมือเป็นผู้แสดงความยินดีให้กับรัฐบาลแล้วก็ขอบคุณรัฐบาล แต่ท่ามกลางการทำเราชัดเจนแล้วว่ารัฐบาลไม่ทำ เมื่อไม่ทำเนี่ย เราจึงเสนอเรื่องว่าไล่รัฐบาลนี้ออกไป เห็นไหมครับ ปรากฏรัฐบาลเนี่ยเราไล่ให้ออกไปไม่ทำเราไล่ให้ออกไปรัฐบาลไม่ไล่ไม่ไปครับไม่ลาออกครับ รัฐบาลกลับเสนอยุบสภาแล้วให้มีการเลือกตั้ง ท่านเห็นไหมครับ เราจึงสรุปได้ว่าที่จริงเราก็สรุปกันมานานแล้วล่ะปัญหาของชาติไม่ว่าปัญหาเรื่องที่ดินปัญหาการปฏิรูปที่ดินภาษีที่ดินปัญหาภาษีมรดกปัญหาภาษีทรัพย์สินนะครับเรื่องทรัพยากรธรรมชาติปัญหาหนี้สินของพี่น้องประชาชนปัญหาเรื่องข้าวยากหมากแพงปัญหาเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันมากมาย เราได้สรุปกันแล้วว่าการเมืองในระบบนี้มันแก้ไม่ได้ ระบบการเมืองนี้ที่เลือกตั้งแบบนี้มันแก้ไม่ได้เราจึงไม่ได้ฝากความหวังไว้อยู่ที่การเลือกตั้ง การเลือกตั้งจึงไม่ใช่ทางออกเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจึงเรียกร้องข้อเสนอของเราจึงเกิดมาเรียกร้องและมีเป้าหมายอยู่ว่าคือการน่าจะทำการปฏิรูปการเมืองซะ บางคนก็ตั้งชื่อร้อยแปดไปละครับที่เพราะๆไปเท่ๆไป โดยใช้ภาษาสำนวนต่างๆมากมาย ความหมายของมันรวมๆกันก็คือการปฏิรูปการเมืองปฏิรูปการเมืองก็คือการปฏิรูปการปกครองปฏิรูปการบริหารราชการแผ่นดินปฏิรูป เยอะแยะทุกอย่างแหละครับ มารวมกัน เป็นแต่ว่าหัวบทหัวแม่หัวใจหัวใหญ่ของมันก็คือปฏิรูปการเมือง จึงเกิดข้อเสนอว่าจะปฏิรูปการเมืองได้เราน่าจะหยุดเสียก่อนจึงจะยุติธรรม เห็นไหมครับ ทีนี้เรามาดูต่อนะครับให้พี่น้องดูอันนี้อีกนะครับไม่ต้องดูหน้าผมหรอกหน้าผมก็ไม่หล่อนัก เนี่ยครับ ดูเอกสารฉบับนี้แหละดูกรอบของเรา นะครับ เมื่อเรามีงานเข้าเมื่อเรามีเป้าหมาย เพื่อแผ่นดินอย่างที่ว่าแล้ว เราจึง เตรียมการร่วมกัน คิดอ่าน วางแผนออกแบบการต่อสู้ เราจึงกำหนดยุทธศาสตร์ คือก่อนอื่นเราจะทำอะไรนี่นะครับถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไร มันก็สเปะสปะผิดทิศผิดทาง และถ้าเราไม่กำหนดความหมายให้ชัดเจนกำหนดแนวทางให้ชัดเจนมันก็จะกลายเป็นต่อสู้อย่างสเปะสปะ ต่างคนต่างทำต่างคนต่างคิดต่างคนต่างไปต่างคนต่างความเห็นมันก็จะเกิดความคิดความอ่านการกระทำการปฏิบัติการบริหารการจัดการสเปะสปะ มั่วกันไปหมด ไม่อยู่ในร่องในรอยไม่อยู่ในทิศในทางไม่เข้าสู่ลู่ วิ่งที่ถูกต้อง ท่านวิ่งผิดลู่ ท่านวิ่งผิดทางวิ่งไปให้ขาดใจท่านก็ปรากฏว่าไปหาเส้นชัยไม่เห็น วิ่งไปหลงทิศผิดทางไปถึงขาดใจตายล้มแล้วถามหาว่าเส้นชัยอยู่ที่ไหนปรากฏว่าอ้าว เขาชี้ไปโน่นลู่มันอยู่โน่นเส้นชัยมันอยู่โน่นมาทำไมทางนี้ปรากฏเราแทบขาดใจแล้ว มันก็ไม่ถึงเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเขาจึงบอกว่าการจะทำอะไรมันต้องกำหนดทิศกำหนดทางกำหนดลู่กำหนดทางให้ชัดเจน เราจึงมากำหนดยุทธศาสตร์กันว่าท่ามกลางการต่อสู้ในเรื่องนี้เพื่อแผ่นดินตามเป้าหมายที่ว่าไว้เนี่ยยุทธศาสตร์ของเราคืออะไร ยุทธศาสตร์ของเราเราก็มาตกลงกำหนดกันว่าเป็นสันติวิธี เติมคำไปก็เป็นอหิงสาสันติวิธีอหิงสาปราศจากอาวุธก็ว่ากันไปเถอะครับ แต่คำหลักของมันก็คือสันติ วิธีคือวิธีการที่เรียบร้อยสงบร่มเย็น เป็นแบบสันติ ใช้เหตุใช้ผล ใช้ความถูกต้องใช้สัจจะใช้ความจริง เอามาต่อสู้ นี่คือยุทธศาสตร์สันติวิธี เรากำหนดร่วมกันอย่างนี้แล้วเราก็จะต้องปฏิบัติร่วมกันครับ ทุกกลุ่มทุกหมู่ทุกเหล่าทุกพวกทุกพรรคทุกส่วนทุก คนนะจนทั้งทุกคนอีกจะต้องมาสู่แนวทางอย่างเดียวกันคือสันติวิธี ใครไปผิดเส้นทางผิดรูปแบบของสันติวิธีนี่นะครับก็เท่ากับเป็นการทำลายยุทธศาสตร์ เช่น มีคนหนึ่งสองคนกลุ่มหนึ่งสองกลุ่มที่มาร่วมต่อสู้ เกิดไปใช้กำลังอาวุธ หรือใช้ความรุนแรง หรือใช้การเผาบ้านเผาเมือง อย่างใดอย่างหนึ่งอะไรก็ตามที่เรียกว่ามันไม่ใช่สันติวิธี การกระทำนั้นๆก็กลายเป็นการทำลายยุทธศาสตร์เพราะยุทธศาสตร์ของเราบอกว่าสันติวิธี ที่สำคัญนะครับว่าถ้าการทำลายยุทธศาสตร์นี่นะครับเขาถือเป็นเรื่องหลักการเขาถือเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะ ทำลายยุทธศาสตร์คือทำลายการต่อสู้ ก็คือแพ้ แพ้ ยุทธวิธีผิดพลาดยุทธวิธีบกพร่องยังปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมเติมแต่งให้สู่ทิศสู่ทางได้ สรุปบทเรียนได้ แต่ถ้ายุทธศาสตร์พลาดยุทธศาสตร์พังยุทธศาสตร์ แตกสลายยุทธศาสตร์นั้น เป็นหลัก เป็นตัวตัวหลักใหญ่ ถ้ายุทธศาสตร์ผิดพลาดอย่างนั้นแพ้เลยครับแพ้ทั้งกระดานล้มเลย เพราะฉะนั้นเราจึงต้องควบคุมกำกับเส้นทางว่าในเรื่องยุทธศาสตร์ที่เรียกว่าสันติวิธีนี้ให้เข้มงวด ซึ่งเราก็ทำได้ดีแล้ว พี่น้องของเราที่ร่วมกันทุกฝ่ายทุกหมู่ทุกเหล่าก็ได้ร่วมกันครั้งนี้ก็ทำได้ดีแล้วพอสมควรทีเดียวแหละ ว่าในเรื่องสันติวิธี การจะเข้าต่อสู้การจะเข้า สัพประยุทธ์ในครั้งนี้เพื่อเข้าสู่เป้าหมาย เราจะต้องระดมผู้คน เราจะระดมผู้คนได้อย่างไรล่ะ ยุทธศาสตร์สำคัญของเราจึงเป็นการสร้างแนวร่วม ท่านจะตั้งชื่อว่าพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย เครือข่ายประชาชนไทยหัวใจรักชาติ กองทัพธรรมพี่น้องญาติธรรมพี่น้องเครือข่ายพี่น้องอะไรอื่นๆอีกก็ตาม รวมกันเบ็ดเสร็จแล้วเขาเรียกว่างานแนวร่วม งานแนวร่วมนี้จึงถือเป็นหลักการและเป็นยุทธศาสตร์สำคัญเช่นกัน แล้วถ้าผิดพลาดงานแนวร่วมก็อาจแพ้ทั้งกระดานได้เช่นกัน งานแนวร่วมเป็นปัญหาหลักการเป็นทั้งยุทธศาสตร์และเป็นทั้งยุทธวิธีนี่งานแนวร่วมมันใหญ่ถึงขนาดนั้นนะครับ เพราะงานแนวร่วมนี่เราจะไปแสวงหาผู้คนในการต่อสู้เป้าหมายครั้งนี้มันเป็นเป้าหมายใหญ่เพื่อแผ่นดิน งานใหญ่แบกหนักต้องอยู่บนบ่าคนจำนวนมาก ต้องใช้สติปัญญาต้องใช้ความรู้ความสามารถต้องใช้ผู้คนต้องใช้ทรัพยากรต้องใช้ความรักต้องใช้ความสามัคคีต้องร่วมแรงร่วมใจกันอย่างมากมายมหาศาลงานแนวร่วมนี้จึงเป็นงานขนาดใหญ่ ยุทธศาสตร์นี้จึงเป็นยุทธศาสตร์ขนาดใหญ่ แล้วงานแนวร่วมเป็นทั้งยุทธวิธีด้วยเพราะอะไรครับ เพราะเราจะต้องวางกลยุทธ์ของงานแนวร่วม ว่าเรามีงานแนวร่วมมีผู้คนมาหลากหลาย ทุกเชื้อชาติทุกศาสนา ทุกความรู้ทุกสาขาอาชีพทุกความคิดทุกความเห็นทุกพรรคการเมืองทุก ทุกทุกกลุ่มเอาอย่างนี้ดีกว่า แต่ละกลุ่มแต่ละคนที่เข้ามาร่วมกันก็ล้วนหลากหลายด้วยความคิดด้วยสติปัญญาด้วยความเห็นและด้วยผลประโยชน์ และด้วยผลประโยชน์ที่แบกบนบ่าหรือเป้หลังมาเรียกว่าผลประโยชน์ที่เป็นภาระติดตัวมาของแต่ละคนของแต่ละกลุ่มของแต่ละหมู่ของแต่ละเหล่า งานแนวร่วมจึงสำคัญยังไงครับเขาจึงเรียกยุทธวิธีงานแนวร่วมด้วย นั่นก็คือว่าเราจะต้องแสวง จุดร่วมแล้วยังจะต้องสงวนจุดต่าง มันจึงเป็นทั้งยุทธศาสตร์และเป็นทั้งยุทธวิธี งานแนวร่วมจึงสำคัญ พังถ้างานแนวร่วมพัง ก็แพ้ทั้งกระดานได้เช่นกัน เห็นไหมครับ เมื่อกำหนด ยุทธศาสตร์นี้ได้แล้วเราก็กำหนดยุทธวิธีกัน เพราะเรามีเป้าหมายว่าจะรักษาแผ่นดิน สิ่งที่จะเราจะรักษาได้เราจะต้องไปบีบให้รัฐบาลทำ เพราะฉะนั้นยุทธวิธีที่เรากำหนดในการต่อสู้ ด้วยเหตุยุทธศาสตร์กำหนดเป็นสันติวิธี ยุทธวิธีของเราก็คือการชุมนุม เห็นไหมครับนี่คือการชุมนุมที่เราทำขึ้น ชุมนุมที่มัคควานชุมนุมที่ชมัยมรุเชษฐ์ชุมนุมที่ประตูสีหน้าทำเนียบชุมนุมที่ที่ใดก็ตามครับที่คิดเรื่องการชุมนุมเพื่อเรื่องเหล่านี้ เพื่อสู่เป้าหมายเหล่านี้ก็เรียกกันว่าชุมนุมกันแล้วกัน เป็นยุทธวิธี และเป็นยุทธวิธีที่สันติวิธีเพราะการชุมนุมเนี่ยเป็นสันติวิธี เห็นไหมครับเราไม่ได้ต่อสู้ด้วยกำลังอาวุธ เพราะเราจะต่อสู้ด้วยกำลังอาวุธได้อย่างไรในเมื่อถ้าต่อสู้ด้วยกำลังอาวุธท่านจะต้องโค่นล้มกำลังอาวุธเก่าที่มีอยู่นั่นคือกำลังอาวุธของรัฐบาลที่เรียกชื่อว่ากองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศสำนักงานตำรวจแห่งชาติและหน่วยราชการภายใต้สังกัดของรัฐบาลอีกยี่สิบกระทรวงสามล้านคนข้าราชการเห็นไหมครับ เราทำ